เจ้าแม่ตะเคียนหรือนางตะเคียน เป็นรุกขเทวดาหรือผีนางไม้ตามความเชื่อพื้นบ้านไทย ที่สถิตอยู่ในต้นตะเคียนโบราณ เป็นที่เลื่อมใสในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ ให้โชคลาภเรื่องการเสี่ยงดวงและความเฮี้ยน มักมีการตั้งศาลบูชาด้วยชุดไทย น้ำหอม และเครื่องเซ่นไหว้ เพื่อขอพรหรือโชคลาภเลขเด็ด โดยเฉพาะเมื่อพบต้นตะเคียนจมน้ำหรือเสาตกน้ำมัน ความเชื่อและรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้าแม่ตะเคียน ที่มา คนโบราณเชื่อว่าต้นตะเคียนทองที่มีอายุมาก มักมีวิญญาณผู้หญิง หรือรุกขเทวดาสิงสถิตอยู่ เรียกว่านางตะเคียน หรือเรียกยกย่องว่าเจ้าแม่ตะเคียน ความศักดิ์สิทธิ์และโชคลาภ เป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่นักเสี่ยงดวง โดยเชื่อว่าหากกราบไหว้บูชาด้วยความเคารพ จะสมหวังดังใจปรารถนา หรือให้เลขเด็ดนำไปสู่การถูกรางวัลใหญ่ ความเฮี้ยนและข้อห้าม เชื่อกันว่ามีความดุร้าย หากมีการลบหลู่ หรือตัดไม้ตะเคียน โดยไม่ทำพิธีขอขมา หรือบวงสรวง อาจทำให้ผู้ตัดได้รับอันตรายหรือภัยพิบัติ การปฏิบัติบูชา มักมีการนำต้นตะเคียนที่พบเจอมาประดิษฐานณวัด หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และตั้งศาลเพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้ แก้บนด้วยชุดไทย สไบ หรือนำผ้าเจ็ดสีมาผูก เจ้าแม่ตะเคียนยังคงเป็นศูนย์รวมความเชื่อและความศรัทธาที่สำคัญในสังคมไทย สะท้อนผ่านข่าวการพบต้นตะเคียน และการขอเลขเด็ดตามพื้นที่ต่างๆ อย่างต่อเนื่อง